สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับผมภารกิจที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กันก่อนนะครับผมภารกิจที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามเราเจอกับ tier สี่ undead tribe หรือเกราะกระดูกนั่นเองเนาะแล้วเราก็จะเจอกับ Prince of the Borderland Flame Feeder นะครับก็คือเจ้าชายเกราะไฟนั่นเอง ซึ่งเขาจะเป็น Spearton ที่ตัวโตแล้วก็ตีแรงมากและสวมเกราะไฟมาด้วย แต่ฝั่งเรานะครับก็มีใครมาเหมือนกันมาร่วมทีมกับเรานะครับ เราสามารถ control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้น control ยักษ์นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากการไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดเล่นแพ้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับผม ไปลุย ฝั่งเขาว่ายังไง โอ้โหฝั่งเขามากันเพียบเลยครับ ฝั่งเรามีกันแค่หยิบมือเดียวเอาคนเก็บแร่มาก่อนแล้วกันนะครับ เขาจะบุกเราเลย โอ้โหบุกเลยว่ะ พี่เขาโหดพี่เขาเถื่อน ยังไงครับผม หัวโขกเข้าไป เออเนี่ยแหละมากันแล้วครับ เรามีเจ้า ซอมบี้มาช่วยนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราจะยังไงครับ แทงหน้ามันแปดร้อย damage จุกจุกเจ็บเจ็บไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาตีเจ้าพวกนี้เรานะครับนักธนูเรา เดี๋ยวนะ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 เฮ้ยโอ้โหพวกนี้ไม่ธรรมดา นั่นไงเจ้าชายมันหันหลังเจ้าชายมันหันหลัง ชึบสี่ร้อยไปโดนใครครับโดนเจ้าชายไหม โดนอยู่นะโอเคถอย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 เอา Spearton ไปเติมเอ้าใครตายแล้วครับไคไรเดอร์ อือหือ ถ้าไคไรเดอร์ตายเราอาจจะเสร็จมันได้ สองร้อยสี่สิบ damage ต้องเอาเจ้าชายให้ตายก่อนปัญหาคือเจ้าชายมันก็ตายยากนะครับมันก็ไม่ใช่ธรรมดากระจอกงอกง่อยให้เรามากำจัดเล่นกันได้ง่ายๆโดนไปอีกสี่ร้อยอีกทีหนึ่งเจ้าชายน่าจะตาย คำถามคือเราจะสามารถโจมตีโดนเจ้าชายหรือเปล่าเพราะเขาก็อยู่กันเยอะนะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงจังหวะนี้ โชว์เรียบร้อยเจ้าชายตายครับออกมาตั้งรับกันได้ เดี๋ยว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 นะ เฮ้ยบ้านแตก เอ่อไม่ทันฮะเอาใหม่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 คราวนี้เดี๋ยวเราพยายามจะเริ่มจากการเอาซอฟต์แวร์เราไปจุกก่อนนะครับให้เราสามารถสร้างฐานให้ได้แบบเยอะๆก่อนแล้วเราค่อยว่ากันครับจะทำอะไรก็ค่อยว่ากัน หวดไปก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบ damage โอ้โหนักธนูมันก็ตีเรา โอเคหนึ่งร้อยยี่สิบผิวหลบมาได้เขาก็จะเกิดออกมาเป็นซอมบี้ผีเดินนะครับผมพี่อาร์มก็พยายามจุก ไม่พ้นตายไปจนได้โอ้ฝั่งเขาตีเราเละเลยกลับบ้านก่อนเราสร้างซอฟต์แวร์มาเยอะๆก่อนครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่อาร์มต้องพยายามกันไอ้พวกเนี้ยออกมาจากบ้านเราให้ได้ก่อนโอเคหันหลัง หวดเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบ damage เอาเพื่อนออกมาตั้งรับโอเคตายไปร้อยยี่ ไคไรเดอร์ตายยังยังไม่ตายครับเดี๋ยวเราเอาเจ้าชายก่อนดีไหม โชว์สี่ร้อยไปข้างหลังครับไปข้างหลังเจ้าชายไม่น่าไหวครับ เราตายไปเลยทีเดียวโอ้เจ้าชายตีเราทีเดียวตายโหดไปแล้วเจ้าชายโหดเกิน โชว์ร้อยยี่สิบไม่เป็นไรครับเขาไม่เป็นอะไรเลย โชว์สี่ร้อยจะไหวไหมเนี่ยโอ้โหเจ้าชายโหดเหลือเกิน เจ้าชายเขาโหดเจ้าชายเขาเถื่อนโอ้โหโดนอัดหน้าบ้านเลยครับป้อมแตกแน่นอน แบบนี้ไม่ไหวฮะ ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินอาจจะไม่ไหวทีนี้เดี๋ยวพี่อาร์มลองเล่นแบบเอาไปที่ซอสวาดอย่างเดียวเลยนะครับ ดูจะเป็นยังไงนะครับผมเอาคนเก็บแร่มาสองคนที่เหลือเป็นซอสวาดแล้วเราจะไปจู๊เขาก่อนครับถ้าสามารถฆ่านักธนูได้ก็จะดีมาก เฉียงบนแบบนี้โอเค มาแล้วครับเจ้าเจ้าชายเกาะไฟของเรานั่นเองของเขาไม่ใช่ของเรา ร้อยแปด damage อย่าพยายามอยู่นิ่งๆครับอย่าอยู่นิ่งๆหวดเป็นสองร้อยสิบหกก่อนอือหือตายไหมตายครับพอเห็นก็ว่าตายตายจริงด้วย ปาหอกเข้าไปร้อยสอง damage ร้อยยี่สิบไม่ใช่ร้อยสอง ฝั่งเขามากันละ มาก็มาครับเรา นักนูสองร้อยสิบหกแจ๊ะค่อยๆแจ๊ะมันไป ตายไปอีกหนึ่ง ตายไปอีกสองมันไม่มีนักธนูแล้วนะครับต่อจากนี้มันก็จะเสียเปรียบเราหรือเปล่าวะเสียเปรียบอะไรมันก็สร้างใหม่ได้นี่ไงมันก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเรามากนักทีนี้ก็ฆ่าคนเก็บแร่ให้ได้ โชว์ นักธนูมาครับนักธนูมา มาทำไมครับ ตายไปก่อนอีกหนึ่งคน สองร้อยสิบหกคนเก็บลงเก็บแร่ไม่เอาไว้ครับผมแม้แต่ผีปลาพิษเราก็ไม่เอาไว้ อือหือเราตายครับ ฝั่งบ้านเราก็พยายามสู้เต็มที่ แต่ก็ยังยังไม่สามารถที่จะสู้เข้าได้นะครับ ยังโต้คืนไม่ได้โอเคครับเดี๋ยวพี่อาร์มขอไปฆ่าเจ้าพวกนี้ก่อนนักธนูนักธนูคนเก็บลงเก็บแร่ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่ฆ่าคนเก็บแร่นี่เราชนะยากลำบาก แจ๊ะเข้าไป พออัพมาแล้วก็เล่นสบายขึ้นเยอะเลยนะ เพราะตอนไม่อัพที่แพ้อย่างเดียวเลยหวดหน้าเข้าไปครับ หวดหน้าเข้าไปตายบ้านเราเป็นไงบ้างเฮ้ยเจ้าชายก่อไฟตายแล้วเฮ้ยสวนเลยสวนเลยอย่างนี้สวนเลย นี่แหละพออัพปุ๊บมันก็จะง่ายไง อะไรครับเอ้าไม่โดน ข้ามหัวไปซะงั้นโอ้ไม่เป็นไรครับเราตรงนี้มีอยู่เบหน้าเบหน้าสองทีตายของฝั่งเราพี่อาร์มก็จะฆ่าคนเก็บอ้าวคนเก็บแร่หายหมดเพราะเขาไม่สร้างคนเก็บแร่เพิ่มมาแล้วเหรอ แจ๊เข้าไปฝั่งเราว่าไงครับฝั่งเราไม่ว่ายังไงสร้างกองทัพให้เยอะๆครับ ไม่รู้นะว่ากองกำลังเสริมเขาจะโหดร้ายทารุณแค่ไหนนะครับพี่อาร์มก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราลองตีให้เลือดเขาเหลือน้อยๆดูก่อนนะครับผมเอาจอมเวทมาดีกว่าเนาะจอมเวทน่าจะเหมาะที่สุดกับการสู้ครั้งนี้นะครับเพราะมันสะท้อนเอ้ยไม่ใช่เพราะมันสามารถโจมตีเป็นกลุ่มเอ้าตายเลยโถ อีอะไรกันเนี่ยตีเลยตีบ้านตีเมืองนะครับตีป้อมกันเลยทีเดียวเดี๋ยวดูนิดนึงกองกำลังเสริมเป็นยังไงโอเคมากันเป็นแบบนี้ จุกจอมเวทฟึบ ไม่โดนแต่คราวนี้แหละจอมเวทต้องโดนแล้วล่ะ โช จุกจอมเวทไม่โดนจุกได้ทั้งจอมเวทและคนยักษ์ ตายนั่นแหละปึ๊บโชคนเก็บแร่ก็ตายฝั่งเขาไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวนะยังไม่ต้องลุยก็ได้มั้งไปลุยเลยลุยเลยลุยเลย ฝั่งเขาไม่มีอะไรเลยครับเราคอยไปป่วนๆกวนๆอยู่ข้างหลังไว้เพราะจอมเวทเขาตายไปแล้วนะจอมเวทจริงๆถ้าจุกจุกได้อยู่นะครับแต่ตัวเราอะซอสหวานเราอะก็ต้องอัพมานะ วิ่งเพียวๆไม่ไหวนะครับ มันช้าไป แต่ถ้าเกิดวิ่งแบบเนี้ยวิ่งแบบวิ่งแบบอัปเกรดมาเนี่ยมันจะเร็วยิ่งถ้าเกิดใช้เกาะไม้เนี่ยยิ่งจุกง่ายเลยครับจอมเวทเนี่ย โอเคจบแล้ว ลุย เอาผียักษ์เกิด ผียักษ์เกิด โอเค เกิดก็เกิดไปตายแล้วครับผม เกราะกระดูกพวกนี้มันจะน่ารำคาญตรงมีไอ้พวกนี้แหละ เกิดขึ้นมานะครับ มันเหมือนกับเราต้องสู้ศัตรูอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ถึงจะไม่เก่งแต่มันก็น่ารำคาญ สร้างความปั่นป่วนได้ดี โอเคครับผม เรียบร้อย ก็ถือว่ายากนะ ต้องอัปเกรดซอสบาทมาสู้เลยนะครับ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดผ่านเก่าต่อไปก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดภารกิจที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ มาช่วยรอดได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินเราเจอกับยักษ์นะครับผม และผีพุ่งถึงสี่ wave เลยทีเดียว และแต่ละ wave นี้จะเพิ่มจำนวนมาขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นด้วยตังค์ สองพัน สามารถคำนวณ unit ได้ทุกรูปแบบ ผีพุ่งเนี่ยมันจะแพ้จอมเวท แต่ว่าภารกิจนี้ห้ามเราใช้จอมเวท โอเค ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมมาช่วยรอดได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินนะครับผม ด่านนี้จะต้องเจอกับผีพุ่งแล้วก็ยักษ์นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่อาร์มจะใช้ spear ต้นดีกว่าเนาะเป็นหลักนะครับ โดยในช่วงแรกพี่อาร์มก็จะสร้างซอสบาร์มาก่อนสักคนหนึ่ง มาใช้ในการจุกยักษ์นั่นเองนะ แต่หลังๆเราจะมี spear ต้นเยอะมากนะครับ น่าจะใช้วิธีนี้น่าจะดีนะ เอา spear ต้นนะครับ ไปแทงหลังยักษ์ ไปปาหอกใส่ยักษ์ spear ต้นหนึ่งคนก็ใช้หอกสามอันเนาะในการฆ่ายักษ์นะครับ ถ้าจำไม่ผิด เราแทงหอกทีละสี่ร้อยนะครับ ยักษ์เลือด หนึ่งพัน ก็แทงสามครั้ง ไม่ใช่แทงปาหอก โอเค ตัวแรกนี่ไม่มีปัญหา สามารถชนะได้แบบ no damage ค่อยๆตีไป หวดมันทีละสี่สิบแปด ถ้าตีจากข้างหลัง ตีข้างหลังคุ้มกว่า นี่โบะโบะอ่า เดี๋ยวก็ตายครับ ไม่ต้องรีบ บึกตาย ทีนี้ก็จะมีออกเป็นผียักษ์ ผีคนยักษ์ก็จะออกมา อ้าว โอ้โห ตีเราทีเดียวตายเลย โหดจริง หอกปลาเข้าไปก็จบ สี่ร้อย หัวทีนึง ชึก สี่ร้อยหกสิบ จบไป นั่นไง ผี ผีพุ่งมาแล้ว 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 โอ้มันพุ่งใส่คนเหยียบแม่เราก่อนเลยอ่ะ มันโหดมันเถื่อนนะครับ มันรู้ มันรู้ ไอ้พวกนี้มันรู้ ทีนี้ยักษ์มาครับผม หวดเราไปหนึ่งที ไม่โดน ข้างหลังแปดร้อย วิธีฆ่าก็ง่ายๆแบบนี้ เฮ้ย ไม่โดน หืม ง่ายตรงไหนครับ วิธีฆ่าเนี่ย ถ้าปาหอกไม่โดนก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ หันหลังใช่ไหม แปดร้อย ทีนี้ก็จะออกมาเป็นผีคนยักษ์ ซึ่งเราสามารถฆ่าได้แบบสบายๆ ปาหอกเข้าไป หืม มันฆ่าหัวผี ฮะ หู ทำไมอยู่ดีๆเลือดป้อมเรามันเหลือแค่นั้นล่ะ เพราะพี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนนะครับ นี่ขนาด wave ที่สองนี่ยังเรายังหืดจับขนาดนี้แล้ว wave สามจะขนาดไหนครับ มาหรือยังครับ wave สามครับ ยังยังยังไม่มา สงบสุขเกินไป ทะเลที่ราบเรียบเนี่ย สุดท้ายแล้วมักจะเจอมักจะมีพายุนะครับ เขาว่ากันแบบนั้น นี่ไงมาละวืบโชสี่ร้อยโอเค ไม่น่าจะไหวครับ ยัดหน้าไปก่อนโอเคครับ เอาทุกคนช่วยกันสู้เจ้าผีพุ่งตัวนั้นไปแล้วกันนะ เดี๋ยวฝั่งเรานี่เอาเอา Spearton ไปปาหอกใส่คนยักษ์ก่อนครับ อืมสี่ร้อย สี่ร้อยออกมาตั้งรับก่อน ปึ๊บสี่ร้อยยังไม่ตายอีก อึดมากครับ อึดขนาดไหนโดนไปแล้วตายเป็นหนึ่งแล้วครับผม ทีนี้เขาจะออกมาเป็นผีคนยักษ์ปาหอกเข้าไปครับ ถล่มปาหอกกันเข้าไปโหตายกันยับเรานะตายไม่ใช่เขา มันจะมีตัวที่ไม่ไม่โดน damage อ่าเพราะว่าคนยักษ์เนี่ยจะโจมตีได้ทีละสามเป้านะครับ คล้ายๆจอมเวทถ้าเรามี unit ที่มากพอนะครับเราก็สามารถที่จะ ทะลวงการโจมตีของยักษ์มาได้นั่นเองโอเคครับทีนี้เราก็ฆ่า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 เขาโอ้โหมากันอีกแล้ว หืมต้องตั้งรับก่อนต้องเอา Spearton Spearton ออกมาด้วย คราวนี้โอ้โหยักษ์มาเพียบกลับบ้านก่อนเอายักษ์ตัวนี้เอ้ยเอา Spearton ตัวนี้ออกมาก่อนครับเอามาวิ่งสวนเขาก่อนได้ไหมโอเควิ่งสวนได้ครับเยี่ยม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 เลยแบบนี้เยี่ยมเลย โชว์เราก็วิ่งกลับแบบนี้เนียนๆส่วน Spearton ของเรา วิ่งสวนทันไหม ทันโอเค มันตีแล้วโอเคครับกลับหันกลับไปกันทันได้อยู่ได้อยู่หาจังหวะแล้วหวดสี่ร้อยครับ ค่อยๆไปแบบนี้ทีละตัวสองตัวฝั่งนี้ก็เดี๋ยวมันจะมาโอเคครับตั้งหลักแล้วก็ หวดสี่ร้อยตายกี่ทีจะตายครับ โอ้โหเป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อและลำบากลำบนมากนะครับ วิ่งสวนกลับไปเขาจะตีเราโอเคตีไม่โดนเสร็จแล้วเราเอาตัวใหม่มาครับสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆมันอาจจะชนะช้าหน่อยแต่เป็นวิธีที่โคตรชัวร์ เอาทหารเรามาล่อครับ ขอปาหลังทีนึงไม่โดนครับผมใครเห็นก็ว่าโดน กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย มานี่มานี่มานี่หาเรานี่มาหาเราเออนั่นแหละมาหาเรามาหาเรา มาหาเรา บึกน่าจะตายครับตัวนี้ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่รอดยังอยู่รอดโอเค อยู่รอดไม่มีปัญหาใช้ได้การบุกตะลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวนี่อาจจะทำให้เราพ่ายแพ้ได้เพราะยักษ์เข้ามาสี่เพราะฉะนั้นเขาจะโจมตี Spearton เราได้ทีละสิบ สิบสองคนนะครับเพราะว่าสามคูณสี่ก็ได้สิบสอง ตายไปหนึ่ง โอเคทุกคนกลับบ้านตัวนี้วิ่งออกมาทางนี้ วิ่งล่อเขาแบบนี้ รอให้มันออกมาออกมาแบบนี้วิ่งผิวหนีออกมาได้เยี่ยม Spearton เราก็เยอะนะถ้าพูดถึงนะครับแท้งๆหน่อยมันก็น่าจะดีแล้วฝั่งเขานี่ผีตายไปหนึ่งแล้วนะเอ้ยไม่ใช่คนยักษ์ตายไปหนึ่งละ แล้วเราก็ทำการเอา Spearton ไปคนหนึ่งช้าแต่ชัวร์วิธีนี้ ตายโอเค ชึกสี่ร้อยตาย ชึกสี่ร้อยอีกทีหนึ่ง สี่ร้อยเอาไม่โดนไปโดนผีซอมบี้คนยักษ์ข้างหลังครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถชนะได้แล้ว ชึกสี่ร้อย spear ต้อนเราเยอะครับ สี่ร้อยเยี่ยม ลุมฆาตกรรมมันนั่นแหละจบ เรียบร้อย เก้านาทีห้าสิบห้าวิโอ้โห มันจะนานอะไรกันขนาดนั้นครับผมโอเคก็ถือว่าไม่เลวนะใช้วิธีนี้ก็ยืดเยื้อนิดนึงครับแต่ก็ชนะได้อยู่นะครับแต่จริงก็มันน่าจะมีวิธีที่ชนะได้เร็วกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้เป็นวิธีที่ชัวร์เนาะแล้วโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม